ยาก่อนแม่ฉีดเข้าไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ฉีดเข้าไปก่อนพี่กัสปล่อยก่อน แน่แน่แน่ อ้าวพี่กัสดูใส่ปากเลย โอ้เก
อืม่
ง
น้ำ
อะไรอร่อยไหม
น้ำปวดหนัง
กินหมดเลย
ค่ะ
น้ำเปรี้ยวหนัง
อ่ะอ้ำเลยอย่างนี้เลย
อ้ำอ้ำหมดเลยอ้ำอ้ำหมดเลย
อืม
เอาเลยเร็วกินยาเลย
หวาน
เออตกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวแม่ฉีดให้แม่ฉีดให้ อ้าวใส่
เอาใส่ปาก
ไม่ไหวนะ
ปาก ใส่ปากเองเลย
ไม่ไหวหนัง
คุณแม่ไม่เป็นไรคุณแม่โตแล้วพี่กัสกินเลย
เอาเร็วเร็วกินเลยกินเร็ว
กินให้ย่าดูก่อนกินให้ย่าดู
เอากินให้ย่าดู อ่ะกินยาให้ย่าดูกัน
ไหน
เร็วเร็วกินยาให้ย่าดูก่อน
กินยังอ่ะโอ้
กินยา กินยาคนเดียวพี่
เก่งเนาะ
กินหมดเลย กินหมดเลย
เก่งเนาะกินยาคนเดียวเนาะ